สนับสนุนรายการโดย องค์การบริหารส่วนจังหวัด Nakhonsithammarat ลอยชาเล่ อาหารพร้อมห้องพัก ลอยการ์เด้นแมนชั่น ความสุขที่คุณสัมผัสได้
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเช้านี้ที่เมืองนครค่ะ วันนี้เช้าวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ วันศุกร์สุดท้ายของสัปดาห์นะคะ ในการทำงานค่ะ พรุ่งนี้เสาร์อาทิตย์ก็คงจะได้พักผ่อนกันนะคะ มาดูในส่วนของข่าวๆในพื้นที่จังหวัด Nakhonsithammarat ของเราค่ะ วันนี้เช้านี้ที่เมืองนครมีหลายประเด็นข่าวที่นำมาฝากกันนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของผู้ประกอบการในอีกไม่กี่วันข้างหน้านะคะ เราจะเข้าสู่ประชาคมอาเซียนในเรื่องนี้ผู้ประกอบการเขาก็มีส่วนสำคัญนะคะ ที่จะต้องเตรียมความพร้อมค่ะ สำนักงานพาณิชย์ สิบสี่ จังหวัดภาคใต้ก็ได้ผลักดันให้หนึ่งร้อยยี่สิบ ผู้ประกอบการสินค้าชุมชนภาคใต้เป็นนักการตลาดมืออาชีพ โดยพุ่งเป้านะคะ ส่งออกสินค้าไปยังประเทศจีนและซ้ำประเทศอาเซียน โดยที่โรงแรมทวินโลตัสค่ะ จังหวัด Nakhonsithammarat นายบริรักษ์ชูสิทธิ์พาณิชย์จังหวัด Nakhonsithammarat ค่ะ ท่านก็ได้เป็นประธานในการเปิดการอบรมเชิงปฏิบัติการนะคะ การพัฒนาผู้ประกอบการเป็นนักการตลาดมืออาชีพ ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะคะสำหรับนักการตลาดในช่วงที่เราจะเปลี่ยนค่ะก้าวสู่ประชาคมอาเซียนค่ะ ก็ได้อบรมให้แก่ผู้ประกอบการผลิตภัณฑ์ชุมชนจาก สิบสี่ จังหวัดภาคใต้จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ คนค่ะ โดยตลอดช่วงการอบรมผู้ประกอบการจะได้รับความรู้จากนักการตลาดมืออาชีพระดับประเทศ ถึงปัจจัยพื้นฐานต่างๆที่จะมีผลกระทบต่อผลิตภัณฑ์ ชุมชนนะคะ เช่น รสนิยม วัฒนธรรม ลักษณะการบริโภค กฎกติกา การค้าระหว่างประเทศ รวมถึงการลงทุน การทำสัญญา แล้วก็กฎหมายการค้าของประเทศเป้าหมาย โดยในโอกาสนี้ค่ะ ท่านพาณิชย์จังหวัด Nakhonsithammarat นะคะ ท่านก็ได้กล่าวถึงโครงการพัฒนาผู้ประกอบการเป็นนักการตลาดมืออาชีพ เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมค่ะ ที่กระทรวงพาณิชย์ต้องการส่งเสริม พัฒนาและสร้างมูลค่าค่ะให้กับผลิตภัณฑ์ชุมชน เป็นการเตรียมความพร้อมในการเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ที่ถึงแม้ว่าจะมีภาษีเป็นศูนย์ แต่ก็จะมีระเบียบในการกีดกันสินค้า และเป็นการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันทางการตลาด ทั้งในระดับประเทศและก็ระดับสากล โดยในส่วนของจังหวัดภาคใต้ของจีน กัมพูชา ลาว แล้วก็พม่า ยังคงมีความต้องการสินค้าไทย โดยเฉพาะผลไม้อาทิ มังคุดทุเรียนนะคะ รวมถึงเป็นการขยายผลหลังจากที่จังหวัด Nakhonsithammarat ของเราค่ะ ได้เป็นตัวแทนของประเทศไทย นำสินค้าชุมชนไปแสดง งานสินค้าที่จีนอาเซียนที่นครน่านนิ่งประเทศจีนซึ่งได้รับความสนใจจากนักธุรกิจและก็ผู้บริโภคของจีนเป็นจำนวนมากค่ะเรามีเสียงสัมภาษณ์จากท่านบริรักษ์ชูสิทธิ์ด้วยค่ะ
ในขณะนี้เนี่ยท่านรัฐมนตรีได้สั่งการแล้วก็ดำเนินการในเรื่องนี้ เสร็จแล้วนะครับ คาดว่าจะเสนอครม.ได้ในอาทิตย์หน้า จะมีงบ เงินที่จะต้องพิจารณาตัดหนี้ศูนย์ประมาณ สี่พันเก้าร้อย กว่าล้าน เกษตรกรจำนวนมากเหลือเกิน เขาจะได้กลับคืนสู่ภาคเกษตรอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะก็ถือเลยนะคะเป็นท่านพาณิชย์จังหวัด Nakhonsithammarat ทันไหมนะคะก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญค่ะในเรื่องของการตลาดเราจะมีผลิตภัณฑ์ที่สมบูรณ์แบบมีคุณภาพอย่างเดียวไม่ได้นะคะถ้าเราขาดการตลาดไปตรงนี้ผู้ประกอบการเนี่ยจะต้องมีความรู้ในเรื่องของการตลาดด้วยค่ะแบบว่าพออย่างน้อยเนี่ยถ้าเรามีการตลาดที่เก่งนะคะเราก็สามารถที่จะแข่งขันกับประเทศอื่นๆได้ด้วยค่ะ
ครับ ครับนี่ก็เป็นโอกาสดีของพี่น้องชาวชาวไทยของเราและก็ชาววัด Nakhonsithammarat นะครับที่เรามีผลไม้เรียกว่าเป็นที่ต้องการของ
ค่ะ
ตลาดจีนนะครับจีนนี่ประชากรเขามากนะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราสามารถจะส่งออกผลไม้และก็มีคุณภาพเป็นที่ยอมรับได้นี่ก็ถือว่าเป็นโอกาสทองของพี่น้องชาว Nakhonsithammarat ของเราหรือว่าภาคใต้เลยนะครับ
ค่ะไปดูกันอีกหนึ่งข่าวค่ะสำนักงานพัฒนาสังคมและก็ความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด Nakhonsithammarat อบรมให้ความรู้แก่เครือข่ายครอบครัวและก็ชุมชนเพื่อเป็นการป้องกันการกระทำความรุนแรงในเด็กและสตรีค่ะหลังพบว่ามีเด็กและก็สตรีไทยถูกกระทำความรุนแรงหนึ่งรายในทุก ยี่สิบ นาทีค่ะนี่เป็นเรื่องที่น่าตกใจเลยทีเดียวค่ะ
ครับ โอ้โหนะครับความที่มากทีเดียวนะครับโดยที่ศาลากลางจังหวัด Nakhonsithammarat นะครับในฐานรองอาสามานนะครับเป็นรองผู้ว่าราชการจังหวัด Nakhonsithammarat ก็ได้เป็นประธานในการเปิดโครงการอบรมนะครับเสริมสร้างความรู้แก่เครือข่ายและก็ชุมชนในการป้องกันและแก้ไขการกระทำความรุนแรงในเด็กสตรีและความรุนแรงในครอบครัวนะครับนี่ก็มีทั้งตัวแทนสตรีเยาวชนจากหกสิบสองชุมชุมชนนะครับในเขตเทศบาลนคร Nakhonsithammarat และสมาชิกศูนย์ส่งเสริมและจัดสวัสดิการระดับชุมชนนะครับรวมหนึ่งร้อยห้าสิบคนก็ได้เข้า อบรมนะครับเพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้ถูกกระทำด้วยความรุนแรงในครอบครัวนะครับพศสองพันห้าร้อยห้าสิบนะครับ
ค่ะนะคะก็จะได้รับรู้แล้วก็ตระหนักถึงปัญหาความรุนแรงตลอดจนแนวทางนะคะในการดูแลและปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ถูกกระทำสามารถเข้ามามีส่วนร่วมในการเฝ้าระวังและก็ป้องกันปัญหาดังกล่าวในครอบครัวและก็ชุมชนของตนเองซึ่งจะส่งผลให้เกิดสถาบันครอบครัวที่เข้มแข็งและก็ชุมชนที่สงบสุขค่ะ
ครับในเรื่องของ ในในเรื่องนี้นะครับเรื่องเดียวกันนี้ครับทางด้านของนายชูรินทร์ขวัญทองนะครับซึ่งเป็นพนักงานสังคมและก็ความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด Nakhonsithammarat นะครับบอกว่าข้อมูลของศูนย์พึงได้กระทรวงสาธารณสุขในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับพบว่าประเทศไทยนั้นมีเด็กและสตรีถูกทำร้ายและเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาล สองห หมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบสี่ คนนะครับหรือ เจ็ดสิบเอ็ด รายต่อวันหรือ หนึ่ง คนในทุกๆ ยี่สิบ นาทีนะครับในส่วนของจังหวัด Nakhonsithammarat สถิติความรุนแรงในครอบครัวจากศูนย์บริการเพื่อป้องกันความรุนแรงในครอบครัวในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับก็จะมีจำนวน สิบ คดีนะครับนอกจากนั้นก็มีการจัดตั้งศูนย์ช่วยเหลือสังคมหรือว่า โอ เอส ซี ซี นะครับตั้งแต่เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ผ่านมานะครับก็มีการแจ้งข้อความช่วยเหลือหรือกรณีใช้ความรุนแรงต่อเด็กสตรีและคนพิการในจำนวน แปดสิบเก้า รายนะครับ
ค่ะก็ยังคงเป็นปัญหาอยู่นะคะสำหรับการกระทำความรุนแรงต่อเด็กและสตรีหนึ่งในทุก ยี่สิบ นาทีถือว่าเยอะนะคะเราก็ต้องมาช่วยกันค่ะเป็นหูเป็นตาแล้วก็ช่วยกันแจ้งเบาะแสอย่างน้อยก็จะช่วยทำให้สังคมของเราสงบสุขแล้วก็อยู่กันอย่างมีความสุขค่ะ
ครับ ครับไปกันที่อีกเรื่องหนึ่งนะครับเรื่องของ ยู เอ็น เอช ซี อาร์ นะครับประจำประเทศไทยนะครับนี่ก็ได้ข่าวสวดเยี่ยม ชาวโรฮิงญานะครับพร้อมด้วยประเมินสถานการณ์เสียไม่การช่วยเหลือนะครับขณะที่ตำรวจเองก็ออกมาจับสามผู้ต้องหาแล้วนะครับ เป็นคนขับรถคนใหญ่นะครับชาวโรฮิงญานั่นเองนะครับ
ค่ะที่ศูนย์ช่วยเหลือเพื่อมนุษยธรรมอำเภอหัวไซลั่งโรงพักหัวไซจังหวัด Nakhonsithammarat หรือว่าศูนย์ที่พักพิงของชาวโรฮิงญาที่เราจับได้และสองสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะก็ได้มีคณะยูเอ็นค่ะจากสำนักงานข้าหลวงใหญ่ประจำ ประเทศไทยได้เดินทางเข้าเยี่ยมชาวโรฮิงญาเพื่อประสานงานกับเจ้าหน้าที่ในการช่วยเหลือเรื่องความเป็นอยู่และนำสู่ประเทศที่สามรวมทางดูแลในเรื่องของการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวโรฮิงญาพร้อมทั้งรายงานให้ ยู เอ็น ที่ให้ความสำคัญในการแก้ปัญหาเหล่านี้ไม่ให้เกิดขึ้นในภายหลังแล้วก็นำเครื่องอุปโภคเบื้องต้นข้าวให้การช่วยเหลือซึ่งมีทางของเล่นอุปกรณ์ทางการศึกษาด้วยตนเองนะคะสำหรับมาแจกจ่ายเด็ก
ครับส่วน นะครับนายเซิร์ชนะครับเบอร์โทมิโอนะครับซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ภาคสนามของ ยู เอ็น เอช ซี อาร์ นะครับซึ่งประจำอยู่ที่ประเทศไทยก็บอกว่านะครับ การเดินทางมาในครั้งนี้นั้นครับก็มีหลามชาวโรฮิงญานะครับของ ยู เอ็น เอช ซี อาร์ มาทำการแปลภาษาเพื่อรับทราบปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ นอกจากนั้นก็ได้มีการประสานงานกับรัฐบาลไทยรวมกันแก้ไขปัญหาซึ่งรัฐบาลเหมือนการตามกระบวนการเสร็จสิ้นนะครับ ยู เอ็น เอช ซี อาร์ พร้อมที่จะสนับสนุนตามที่จะสามารถทำได้นะครับการเดินทางมาครั้งนี้ก็เพื่อจะเข้ามาประเมินสถานการณ์ในการ ใช้ความเข้าใจในการเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับรวมถึงนำสิ่งของที่จำเป็นมามอบให้กับ ชาวโรฮิงญาที่ต้องการความช่วยเหลืออยู่นะครับส่วนการดำเนินการส่งชาวโรฮิงญาไปประเทศที่สามนั้นก็ได้มีการพูดคุยในประเด็นนี้เหมือนกันนะครับเราจะมีการดำเนินการเกี่ยวกับ ตามนโยบายของ ยู เอ็น เอช ซี อาร์ รวมกับรัฐบาลไทยเพื่อจะรวมกันพัฒนาประเทศหรือถิ่นฐานบ้านเกิดของกลุ่มนี้ด้วยซึ่งกำลังหาทางช่วยเหลือพวกเขาอยู่นะครับส่วนกรณีการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ ที่เกิดขึ้นนั้นนะครับ ยู เอ็น เอช ซี อาร์ นะครับก็ได้ช่วยชนกลุ่มนี้ในการตั้งที่ตั้งไม่ในประเทศที่สร้างก็คือประเทศสหรัฐอเมริกามานานแล้วนะครับและก็แก้ปัญหาอย่างนุ่มนวลโดยไม่ต้องมีการปะทะกันกับฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดนะครับเนื่องจากไม่มีประโยชน์ใดๆเกิดขึ้นนะครับ
ค่ะทางด้านพนักงานสืบสวนนะคะของสถานีตำรวจภูธรหัวไซจังหวัด Nakhonsithammarat นำชาวโรงยาที่ตกอยู่ในฐานะผู้เสียหายของกระบวนการค้ามนุษย์ได้ชี้รถยนต์ที่เป็นพาหนะเดินทางแล้วก็มีการสอบปากคำเพิ่มเติมพร้อมทางมีการออกหมายจับผู้ต้องหากระบวนการค้ามนุษย์อีกสามรายเป็นผู้ขับขี่ที่หลบหนีขนาดจับกุมนะคะคือนายสวัสดิ์พดุงชาชาวจังหวัดระนองนายวราชัยชดาทองชาวจังหวัดชุมพรและนายสุริยายอดรักชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีข้อห้านำพาชาวต่างดาวและรวมกันค้ามนุษย์โดยมีอายุความในการติดตาม จับกุมสิบห้าปีซึ่งขณะนี้ชุดสืบสวนของสถานีตำรวจภูธรภาคแปดกำลังติดตามจับกุมอยู่ค่ะ
ครับนี่ก็ยังอยู่ในความสนใจของนะครับ พี่น้องประชาชนนะครับ เรียกว่าตัวตัวประเทศทีเดียวนะครับเพราะเธอเป็นปัญหาระดับประเทศปัญหาระดับชาตินะครับที่มีการค้ามนุษย์นะครับก็เป็นเรื่องใหญ่ที่จะต้องช่วยกันแก้ไขและการดูแลไม่ให้เกิดขึ้นในบ้านเมืองเรานะครับ
ค่ะก็ฝากกันไว้ด้วยเพราะว่าการกระทำแบบนี้มันก็จะส่งผลต่อประเทศไทยของเรานะคะอย่างน้อยตอนนี้ภาพลักษณ์ของประเทศไทยของเราในเรื่องของการช่วยเหลือถือว่าเป็น
ครับ อือฮึ
ภาพพจน์ที่ดีเพราะว่าเราจับกุมคือเขาไม่ได้มาอยู่ในประเทศไทยของเราแต่เรามาจับกุมได้ในประเทศนะคะในการช่วยเหลือในเรื่องของอาหารที่อยู่ที่พักต่างๆแล้วก็ด้านสุขาอนามัยต่างๆนะคะตรงนี้
ครับ ใช่ อือฮึ ครับ
ชาวจังหวัด Nakhonsithammarat ของเราโดยเฉพาะอย่างนี้ในพื้นที่อำเภอหัวไซรวมถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะแล้วก็เจ้าหน้าที่พม.หลายๆภาคส่วนค่ะที่ช่วยกันดูแลในเรื่องนี้ด้วยค่ะ
อือฮึ ครับนี่ก็นะครับก็ถือว่าเป็น มีความมีน้ำจิตน้ำใจของพี่น้องชาวจังหวัด Nakhonsithammarat และก็เป็นมนุษยธรรมนะครับที่เราต้องช่วยกันดูแลนะครับเมื่อในยามที่เรียกว่าเขาตกทุกข์ลำบากนะครับคนไทยก็ไม่เคยทิ้งนะครับไม่ว่าจะเป็นคนไทยด้วยกันหรือว่าคนต่างถิ่นต่างชาติที่เดินทางเข้ามาในเมืองไทยนะครับนี่ก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของคนไทยเรานะครับ
ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะมีเรื่องราวของการเตรียมความพร้อมจัดเวทีรับฟังความคิดเห็นนะคะร่างรัฐธรรมนูญค่ะวันนี้ได้รับเกียรติจากสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติจังหวัด Nakhonsithammarat ท่านสืบพงษ์ธรรมชาติจะมาร่วมพูดคุยในช่วงที่สองพักตรงนี้กันสักเดียวเดี๋ยวกลับมาค่ะ
ครับ
ทรัพยากรสมบัติประเทศชาติ หน้าที่ราษฎร์หน้าที่รัฐร่วมรักษา จิตสำนึกอนุรักษ์และพัฒนา ร่วมปกป้องร่วมรักษางาช้างไทย ไม่ซื้อขายงาช้างที่ผิดกฎหมาย รัฐร่วมรวมใจประชา รู้อนุรักษ์รู้รักษาทรัพยากร
ครั้งแรกในประเทศไทยที่ทุกคนจะมีโอกาสคัดเลือกสุดยอดครูไทยในระดับนานาชาติ รางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี รางวัลสำหรับครูผู้สร้างการเปลี่ยนแปลงแก่ชีวิตศิษย์เป็นแรงบันดาลใจให้เพื่อนครูและคุณูปการต่อวงการศึกษาเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในวโรกาสทรงมีพระชนมายุ หกสิบ พรรษาติดตามรายละเอียดโครงการได้ที่
ความสนุกสนานแบบนี้พบได้ที่ Nakhonsithammarat สัมผัสบรรยากาศแบบนี้ได้ที่ Nakhonsithammarat
ค่ะช่วงที่สองของรายการเช้านี้ที่เมืองนครค่ะวันนี้ต้อนรับรองศาสตราจารย์ดรสืบพงษ์ธรรมชาติสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติจังหวัด Nakhonsithammarat ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับก็นะครับคงจะเห็นข่าวคราวนะครับเรื่องราวของการเตรียมความพร้อมในการที่จะรวมกันปฏิรูปนะครับ ประเทศไทยของเรานะครับโดยเฉพาะการรับฟังความคิดเห็นนะครับในพื้นที่ของจังหวัด Nakhonsithammarat นะครับถึงทางสปชนครนะถึงอาจารย์นะครับ เป็นประธานอนุกรรมการอยู่ด้วยนะครับได้มีการดำเนินการ รู้สึกจะมีการประชุมกันไปครั้งหนึ่งแล้วใช่ไหมครับอาจารย์ครับในการเตรียมความพร้อม
ครับท่านผู้ชมที่เคารพครับพี่น้องชาวนครศรีธรรมราชน้องทางซ่องครับการประชุมครั้งแรกประชุมไปเมื่อวันที่สิบแปดมกราคมที่ผ่านมา
ครับ
ซึ่งก็มีน้องจิรวัตรปลอดวงศ์นี่เป็นอนุกรรมาธิการจังหวัดอยู่กันครับ
ครับ
การประชุมวันนี้ก็เพื่อนัดแนะเวลาในการพบปะเปิดเวทีครับน้องครับ
ค่ะ
การเวทีครั้งที่หนึ่งเราเริ่มตอนตีระฆังวันที่สิบสามกุมภาพันธ์นี้ถึงนี้ครับ ตอนนี้ฝ่ายเลขาก็คือกกตนะครับได้เตรียมการ เรื่องสถานที่แล้วก็เรื่องการประสานให้บุคคลที่เป็นตัวแทนมารวมรายการครับประมาณเจ็ดสิบคนก็คงดำเนินการไปพอสมควรแล้วนะครับ นั่นครั้งที่หนึ่งครับนะพอครั้งหลังครั้งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบก็กระจายไปทั่วทั้งจังหวัดครับ
ค่ะ
นะ มีครั้งใหญ่อยู่ครั้งหนึ่งคือครั้งระดับจังหวัดนะครับนะอันนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เราจัดใหญ่ครับส่วนสถานที่ของระดับจังหวัดนี่ยังไม่แน่นอนกำลังแลกันว่ายีเอาในเมืองหรือว่าอีกขยับไปที่มหาลัยวลัยลักษณ์ซึ่งมีความพร้อมในเรื่องห้องประชุมในระบบเสียง
ค่ะ
ซึ่งฐานผู้ว่าการจังหวัดฐานบอกว่าถ้าไปที่วลัยลักษณ์นั้นระบบเสียงนี่ให้ห่วงนะแต่ฐานที่อื่นฐานก็ยังกังวลเรื่องระบบเสียงอยู่
อือฮึ
นั้นนั้นเป็นระดับจังหวัดวันรวมแล้ว สิบบวกหนึ่งเป็นสิบเอ็ดครั้งครับนะของ Nakhonsithammarat ในรายละเอียดเดี๋ยวขอแจ้งอีกครั้งนึงว่าวันที่เท่าใดหลังจากวันที่สิบสามครับเพราะมันยังยืดหยุ่นอยู่ครับ
อือฮึ ครับ
สถานที่ห้องประชุมตรงไหนนะครับโดยใช้วิธีการว่า ซ่องอำเภอหนึ่งแห่งนะหัวเพราะเรามีทั้งยี่สิบสามอำเภอทั้ง
ค่ะ
ครับ
วัดตรงนะนะครั้งใหญ่นี่ครั้งหนึ่งรวมทั้งจังหวัด
อือฮึ
อีกสิบครั้งนั้นโดยเฉลี่ยแล้วซ่องอำเภอต่อหนึ่งเวทีครับ
ครับ
การรับฟังความคิดเห็นสิบเอ็ดครั้งที่ว่านั้นยังไม่พอครับปรากฏว่าทางกรรมาธิการรับฟังความคิดเห็นยังเพิ่มให้เลย
อือฮึ
ในฐานะที่จังหวัด Nakhonsithammarat เป็นจังหวัดใหญ่ครับท่าน
ครับ
ผู้ชมพี่น้องชาวนครครับ ที่ว่าเพิ่มนั่นก็คือเพิ่มเรื่องของเยาวชนครับของเยาวชนในชัดเจนแล้วว่าวันที่ห้าวันที่หก มาลงที่โรงแรมทวินโลตัสน้องมาครับน้องครับ
ค่ะ
อือฮึ
นะทวินโลตัสครับวันที่ห้าวันที่หกนี่รองศาสตราจารย์ดรทัศนาบุญทองซึ่งเป็นรองประธานสภาปฏิรูปนะท่านมาเองครับนะแล้วก็บอกว่าผมช่วยกันนะบอกว่าน้องซื้อพงช่วยกันต้องอยู่กันอันนี้เป็นการรับฟังความคิดเห็นของเยาวชนครับซึ่งกลุ่มผู้เข้าฟังนั่นก็คือเยาวชนที่ทางกรรมาธิการฝ่ายรับฟังความคิดเห็นของสภาเองก็ประสานนะครับส่วนนี้ผมก็ช่วย
ครับ
อีกครั้งหนึ่งครับซึ่งถือว่าเป็นครั้งสำคัญก็คือกรมประชาสัมพันธ์เราเนี่ยแหละครับต้องช่วยนั่นก็คือการจัดเวทีให้รับฟังความคิดเห็นออกโทรทัศน์ทั่วประเทศโดยกรมประชาสัมพันธ์ก็ได้คุยกันแล้วว่าวันที่ยี่สิบเจ็ดมีนาคมครับที่มหาลัยวลัยลักษณ์ครับนะอันนี้ดรเจิมศักดิ์ปิ่นทองเป็นหลักในการดำเนินการทั้งหมดครับตรงนี้ซึ่งผมก็ต้องมีส่วนรวมในการประสานงาน
ครับ
แล้วก็ อาจจะรวมอยู่บนเวทีกันครับนอกจากการประสานงานอันนี้ไม่จำกัดจำนวนครับท่านผู้ชมครับพี่น้องชาวนครพี่น้องไปเท่าใดก็ได้ครับในรายการวันที่ยี่สิบเจ็ดมีนาคมมันครับนะทีหนังพันห้าร้อยทีหนังที่ห้องประชุมใหญ่ถ้าไม่พอเก้าอี้เสริมมีครับท่านผู้ชมครับอันนี้ก็คล่าวๆเรื่องการแสดง
อือฮึ
เรื่องการรับฟังความคิดเห็น
ครับ
รวมแล้วเป็นสิบสามครั้งที่ Nakhonsithammarat ค่อนข้างมากครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ก็ถือว่าเยอะอยู่พอสมควรนะครับครับการรับฟังความคิดเห็นในครั้งนี้ส่วนวันที่สิบสามกุมภาพันธ์นี้ท่านทีได้ยังครับยังครับตอนนี้ครับ
สถานที่กับประสานกันอยู่ครับ
ครับ
นะบางฐานบอกว่า อบจโรงละครอบจบางฐานว่า
เริ่มจากในเมืองก่อนใช่ไหมครับ
ที่โรงครับที่โรงเรียนเมืองดีไหมในกำลังแลสถานที่ความพร้อมตรงนี้
อือฮึ
วันนี้วันที่ยี่สิบสามก็ยังพอมีเวลาแล่ว่าตรงไหนที่ระบบเสียงหรือความพร้อมสูงก็เอาตรงนั้น
ครับ อือฮึ
ทีนี้ก็ทางกกตซึ่งเป็นฝ่ายเลขานะครับจะมีหนังสือเชิญไปแต่ละฐานนะที่เป็นตัวแทนของกลุ่มขององค์กรครับนะคือให้ข้าวหมากนี่คงไม่ไม่ได้เพราะว่าทางกกต ซึ่งมีงบอยู่ช่วยเหลือในการปฏิรูปนี้นะครับ
ครับ
มีความจำกัดในงบประมาณแต่ละครั้งเ
ค่ะ
อือฮึ
พราะฉะนั้นประมาณเจ็ดสิบหรือถ้าหมากไปสักนิดก็คงหมากไปไม่หมากแล้วนะครับนี่ก็เป็นเรื่องของการจัดเวที
อือฮึ
สิบครั้งนะครับนะส่วนเวทีครั้งสิบเอ็ดจังหวัดนั้นนะก็ร้อยห้าสิบครับ
อือฮึ
อันนี้เวทีเยอะนี่ร้อยห้าสิบ
ค่ะ
ครับ
แต่เวทีที่ว่าเปิดกว้างประตูเล่ก็คือเวทีวันที่ยี่สิบเจ็ดมีนาคม
อืม
ครับนะสถานที่เวทีต่างๆนี่ก็ค่อยๆทยอยบอกท่านผู้ชมครับและก็เป็นข่าวดีครับกรมประชาสัมพันธ์นะบอกว่าจะมีรายการปฏิรูปครึ่งชั่วโมงต่อไปนะของกรมประชาสัมพันธ์ทีวีเรานี่ครับ
ครับ
ครับนี่ต้องก็ขอบคุณกรมประชาสัมพันธ์โดยฐานอธิบดีฐานอภินันท์จันทรังสีซึ่งเป็นคนบ้านเรานะครับนะครับ
อือฮึ ครับ ครับ
ค่ะนะคะ ก็ถือว่าเป็นการเตรียมความพร้อมครั้งใหญ่นะคะ ที่เราทุกคนจะได้มีส่วนร่วมกัน แต่ในส่วนของวันที่ สิบสาม นี้ก็มีกลุ่มเป้าหมายอยู่แล้วใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ครับมีกลุ่มเป้าหมายครับตอนนี้ทางฝ่ายเลขาซึ่งมีประธานธงชัยวัฒนพิสิทธิ์นะครับ
ค่ะ
ครับ
เป็นประธานในการดำเนินการแต่ว่าประธานอนุกรรมาธิการจังหวัด Nakhonsithammarat เรานั้นคือฐานผู้ว่าการจังหวัดครับ
ค่ะ
ฐานพีรศักดิ์หินเมืองเก่าแล้วก็ยังมีที่ปรึกษาอนุกรรมการอีกหลายฐานครับนะเช่นว่าฐานแม่ทัพกองทัพภาคที่สี่ฐานผู้กำกับการตำรวจจังหวัด Nakhonsithammarat นะครับแล้วก็ทางฝ่ายพ่ออวิทยุโทรทัศน์
ครับ
Nakhonsithammarat วิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย หัวหน้าจรจันดารัตน์อสมทและก็อีกหลายฐานครับ
ครับ
ค่ะ
เนี่ยช่วยกันทั้งหมด
อือฮึ
อนุกรรมการสิบ ห้าทางบอสนั่นครับนะตอนนี้ก็กำลัง
ครับ
ดูแลว่าไอ้ไรผันปรือแบบไหนช่วยกันเตรียมความพร้อมแล้วก็ช่วยกันแสดงแสดงความคิดเห็นวันนั้นอย่างเต็มที่ครับแล้วเอาจริงเอาจังหมาครับตอนวันนั้นนะผลที่สุดกับผลออกมาดีนะครับเหลือกเรื่องสถานที่เรื่องวิธีการอีขัดเลือกคนมาผันปรือให้มันชวกพูดบ้านเราว่าชวกให้ถั่วถึงนะครับ
อือฮึ ครับ ครับ
ค่ะ
อย่าให้เป็นเป็นย่อมย่อมแย้มแย้มครับก็คิดว่านายชวกแล้วครับคือไปถั่วเม็ดให้เป็นตัวแทนมาอันนี้โดยความเป็นห่วง
ครับ อือฮึ
ของอนุกรรมาธิการซึ่งล้วนเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถสูงนะครับทีนี้ผมมันได้รับมอบหมายเฉพาะอยู่ช่องด่านที่นักนักแน่นๆด้านแรกก็คือเรื่องของศิลปะและวัฒนธรรมและการศาสนา
ค่ะ
อือฮึ
อันนี้ก็เลยมีอนุกรรมการส่วนหนึ่งที่เกี่ยวข้องและมีความแข็งในด้านนี้อีกส่วนหนึ่งก็คือกรรมาธิการฝ่ายสื่อสารมวลชนอันนี้ก็เลยต้องมี พี่น้องสื่อสารมวลชนเข้าไปสามสี่ฐานที่ต้องเข้าไปช่วยเหลือดูแลนะครับตอนนี้ก็หนังอยู่คนหนึ่งตรงนี้คือคุณเจรวัฒน์ปลอดวงศ์นี่ครับเป็นอนุกรรมาธิการจังหวัด
ครับ ครับ อือฮึ
Nakhonsithammarat ที่ต้องดูแลเรื่องสื่อสารมวลชนทางประเทศ
ครับ
รวมทางแมททางจัดคลื่นทางไรต่อไรกันแล้วครับทุกอย่างครับ
ค่ะ
ครับนี่ก็เป็นความคืบหน้านะครับในการจัดเวทีรับฟังความเห็นในส่วนประเด็นนะครับอาจารย์ครับประเด็นที่จะรวมกันรับฟังความคิดเห็นในมีประเด็นใดมั่งครับในมีการทุกประเด็นไหมหรือว่าบางประเด็นนะครับ
ครับ ประเด็นทั้งหมดต้องทั้งหมดครับคือปฏิรูปที่ว่านี้ทั้งสิบแปดด่านที่ทางสภาสภาปฏิรูปแห่งชาติได้คิดกันแล้วก็บอกว่าเนี่ยสิบแปดด่านนี้แต่ก็ยังมีคำว่าอื่นๆอยู่แล้วสิบแปดแล้วนะ
ทั้งหมดนะครับ อ๋อ
เพื่อว่าพี่น้องประชาชนนึกออกว่าไอ้ไรเลยนอกเลือจากสิบแปดด่านนี้
อือฮึ ครับ
แต่เท่าทีแลสิบแปดด่านนั้นครอบคลุมหน้าอีเม็ดแล้วแหละครับคือคิดไปคิดมาก็มันสำเดิมแล้วแหละ
ค่ะ
อือฮึ
เพราะคิดกันค่อนข้างถั่ววันนั้นครับในสภาสิบแปดด่านที่ว่ายกตัวอย่างเช่นเรื่องการศึกษานี่ครับ
ครับ
นะก็ต้องปฏิรูปกันจังหันเลย
ค่ะ
ครับ
เพราะมันมีปัญหาแล้วก็บอกคุณภาพการศึกษาของเรานั้นอยู่อันดับแปดของอาเซียนแล้วน่ากลัวครับอยู่อันดับแปดเลยจากสิบถ้าแล่แล้วยังแพ้เล่าแล้วนี่คือเรื่องนึงเป็นเรื่องที่น่าสนใจแต่แรกผมไม่เคยเชื่อครับแต่ไปไปมามาพอออกมารอบสองรอบสามก็ว่ายังแพ้เล่าอยู่เลย
ค่ะ ค่ะ
ยับตกใจแล้วนี่ต้องปฏิรูปกันอย่างแรกนะครับทั้งผู้นำการศึกษาทั้งผู้บริหาร
ครับ ครับ
รวมทั้งฐานรัฐมนตรีที่เข้ามาบางที่ไม่รู้เรื่องการศึกษาแต่เข้ามาเป็นรัฐมนตรีได้พลืออันนี้ก็เรื่องนึงครับที่เราจะต้องปฏิรูปกันต่อไปเรื่องการปกครองนะครับเรื่องยุติธรรมอะไรต่ออะไรที่มามีข้าวออกมาจานเนี่ยครับเรื่องผู้บริโภค
อือฮึ
เรื่องการถูกเอาเปรียบจากนายทุนอะไรต่ออะไรเรื่องสัมปทานสารพัดครับรวมทั้งเรื่องศิลปวัฒนธรรมที่ต้องเดินหน้าเพื่อสร้างประเทศชาติของเราแล้วก็คืนความสุขให้กับพี่น้องประชาชนเหมือนกับที่ฐานประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีฐานได้พูดไว้ต้องทำให้ได้ครับนะในสองร้อยห้าสิบคนที่ว่านี้ต้องให้สุดในเรื่องสติปัญญาในเรื่องการคิดในการสร้างความดีงามครับทางบ้าวครับน้องครับ
ครับ
นะคะถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะคะในการปฏิรูปประเทศของเราในหลายด้าน สิบแปด ด้านด้วยกันแล้วก็ยังมีด้านอื่นๆอีกนะคะวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์นี้ก็เป็นอีกหนึ่งเวทีสำคัญของชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชที่จะได้ออกมาแสดงความคิดเห็นมารวมการเสนอแนะข้อมูลข่าวสารต่างๆในช่วงท้ายค่ะท่านอาจารย์คะฝากไรถึงเวทีแสดงความคิดเห็นในครั้งนี้บ้างคะ
ครับพี่น้องชาวนครศรีธรรมราชครับ พี่น้องชาวนครได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่มีความเฉลียวฉลาดอันนี้เข้าหวาก็หยอกหยองกันครับไม่ใช่ผมหวาเองพอคุณรามคำแหงน้องแกบอกว่าสังฆราชปราดเรียนจบปีดอกไรลวกกว่าผู้ครูทั้งหลายในเมืองนี้ลูกแต่ศรีธรรมราชมาวันพี่น้องครับเวทีต่างๆทั้งหมดนั้นถ้าพี่น้องไม่ติดธุระไรถ้าทางกกตประสานไปแล้วก็ให้มาครับนะแล้วก็เตรียมความคิดตรงนี้เอาไว้เพื่อแสดงความคิดเห็นเพราะร่างรัฐธรรมนูญที่กำลังอีออกมานั้นนะครับเป็นเรื่องสำคัญมากครับนะแล้วก็กฎหมายต่างๆซึ่งเป็นกฎหมายลูกหรือพระบัญญัตินั้นก็สำคัญมากเพราะมาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับชีวิตของพี่น้องทุกคนในปัจจุบันและในอนาคตเพราะเพื่อลูกหลานของเราเพื่อความสุขเพื่อความสันติเพื่อความสงบความร่มเย็นเป็นสุขของประเทศไทยโดยรวมก็ขอให้พี่น้องไปรวมรายการเวทีตามที่ทางกกตซึ่งเป็นราคาติดต่อไปนะครับการขอบคุณหมาครับที่ช่วยสร้างสรรค์ประเทศไทยให้เจริญรุ่งเรืองและมีความสุขต่อไปครับท่านผู้ชมครับ
ครับก็อย่าลืมนะครับก็เรียกว่าอยู่กันแค่เวทีในหรือว่าระดับเชิญไปก็ไปช่วยกันนำเสนอนะครับเรื่องราวต่างๆเพื่ออนาคตของประเทศไทยของเรานะครับ
ค่ะวันนี้ขอบคุณท่านอาจารย์สืบพงษ์ธรรมชาติมากนะคะสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติจังหวัดนครศรีธรรมราชที่นำเรื่องราวข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากกันวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะน้องกิ๊ฟพี่บ้าวพร้อมด้วยทีมงาน NBT Nakhonsithammarat ทุกคนลาคุณผู้ชมไปก่อนเจอกันใหม่ในวันจันทร์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ